สวัสดีครับ อันนี้คืองานกินปลาคืนที่เก้าแล้วครับ ของจังหวัดสิงห์บุรีครับ ก็เป็นคืนรองสุดท้ายนะครับ พรุ่งนี้จะเป็นวันสุดท้ายแล้ว มีสิบคืน ของขายมากมาย มีไข่เจียว ไข่เจียวจานละสิบบาทครับ อันนี้เป็นการเทศกาลแสดงพันธุ์ปลาน้ำจืด ปลากระทิงไฟ ปลากระทิง เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศภายในงานครับ
เอาไว้
คืนรองสุดท้ายแล้ว
แล้วคุณเอาเสียงยกใหญ่
อันนี้ก็มีปลาขายปลากัด
ใจ ใจ ว่า อยากไปใกล้คุณ อยากให้คุณ ใกล้ แม้
อันนี้คือศาลากลางจังหวัดสิงห์บุรีครับ แว่นแว่น ของกินมากมาย
พอคนอยากรักมาลงหน้าปัดมา แม่ไม่เผลอเอายกเข้าไปไกลไกล แล้วแม่หลอกใจ ไว้ไว้ดูบ้าง เรื่องมือ ลูกหลาน เดี๋ยวเธอคงได้ ต้องตาวันว่า ไรคิดใจหน้าหน้าทองใครใจต้องรอ ต้องมองเรียก ไม่ให้รอเอาน้ำไปที่ไหน
อ่าสุดทางแล้ว เดี๋ยวย้อนไปนู้นมั่ง
โอ้ที่และฟ้าเดี๋ยวแม่ งานละโม ลาลา ขอบคุณเพื่อนรอน้ำใจนะครับขอให้ร่ำรวยเป็นล้านเลย อะไร ให้หน้าหน้าทอง ไม่ให้กับต้องรอ จงมองเห็นตา ไม่ให้รอไม่ไม่ยังทำนาคน คนโลกตาโลกตรงนี้แล้วฟ้าเดี๋ยวแม่คือมันละก็ต้อง รากัน
ยายมาขายตุ๊กตา
เดี๋ยวว่าไม่ถึง ดูกันต่อครับ
อันนี้สายชาร์จโทรศัพท์ เพียบเลย โดนัทญี่ปุ่น อันนี้เก้าอี้ตัวละห้าร้อยกว่าบาท สวยมากเลย โอ้ยของกินเพียบเลยครับ มีปลาร้าสับ มีกุนเชียง เรียกขนมจีบ กุยช่ายกล่องละหกสิบ พวกนี้คือสุดท้ายแล้ว หมวกเครื่องจักสานก็มีเยอะ ของกินมากมาย ขนมเปี๊ยะก็มีเยอะครับ ขนมเปี๊ยะ กุนเชียงก็มีหลายร้าน หมูปิ้งครับ หมูปิ้ง อันนี้คือสุดทางแล้ว มะขามเทศขายเป็นกิโล
ตั้งแต่คำแรก
อันนี้สุดทางแล้วนะครับ จะพาไปดูหุ่นปลานะฮะ กุนเชียงขนมเปี๊ยะ ส่งข้าวหลาม ปลาทูปลาทู ครับ ในทุเรียนทุเรียน พาไปดูหุ่นปลานะครับสำหรับเพื่อนๆใน YouTube ที่ ยังไม่ได้ดูนะครับเพราะว่า ไลฟ์แต่ Facebook นะฮะอันนี้ ไลฟ์ใน YouTube นะครับบางที เพื่อนๆอาจจะ ไม่ได้อยู่ใน Facebook หาชม อ่าขอบคุณมากครับบอกว่ามีแต่ของกินอร่อยอร่อยน่ากินมาก เอ่อสิงห์บุรีครับ จังหวัดสิงห์บุรีครับงานกินปลาสิงห์บุรี คืนนี้เป็นคืนรองสุดท้ายแล้ว เป็นคืนที่เก้าพรุ่งนี้สองมกราเป็นคืนสุดท้ายครับ เอ่อเมื่อคืนนี้ก็ไปสวดมนต์ข้ามปีที่วัดพระนอนจักรีมา แล้วตอนนี้งานมันซ้อนมันเยอะไง ที่วัดบุดาก็มีปิดทองพระลุงมิตร ผมก็เลยเที่ยวมันสลับกันไปเลยฮะ อันนี้ก็มันเหลืออีกพรุ่งนี้สุดท้ายแล้วก็เลยมา ไลฟ์ YouTube ให้ดูนะครับ ถ้าพูดตรงๆ YouTube นี่ก็เป็นไลฟ์เป็นทางการในครั้งแรกเลยเนี่ย แล้วก็มีช่องมาเนี่ยไลฟ์เป็นทางการครั้งแรกเลย ที่เหลือก็ไลฟ์เละเทะหมดลบทิ้งหมด นะสำหรับเพื่อนใน YouTube อาจจะไม่ได้เป็นเพื่อนใน Facebook ไงอ่าใน Facebook ก็ไลฟ์ไปสองวันแหละ อันนี้ไลฟ์ใน YouTube โอ้รีบมาเลย ไม่รู้อยู่ที่ไหนคุณเหนืออยู่ที่ไหนครับ พรุ่งนี้มันคืนสุดท้ายแล้วนะแต่ว่า วัดบุดามีถึงวันที่หกนะ พรุ่งนี้งานกินปลานี่คืนสุดท้ายวัดพิกุลทองก็คืนสุดท้ายพรุ่งนี้ แต่วัดบุดาปิดทองพระลูกนิมิต มีถึงวันที่หกนะฮะมาถ้าสองที่นี้หมดงานไปก็ไปเที่ยววัดบุดาได้ปิดทองพระลูกนิมิตก็ งานยิ่งใหญ่ พอกัน อันนี้ก็เป็นงานของจังหวัดเลย คุณก็มาถ่ายรูปเก็บเป็นที่ระลึก ในของผลงานอบต.หัวไผ่ ก็เดี๋ยว ไลฟ์ YouTube นี่ผมก็จะพยายามเอา เหตุการณ์ดีๆมาไลฟ์ครับให้เพื่อนๆได้ดูนะฮะ พยายามจะหางานเงินอะไรบ่อยๆเอามาไลฟ์ เพื่อจะได้ชมกันอาจจะไม่ไม่เป็นแนวแบบ เป็นแนวเจาะจงอะไรนะอาจจะเป็นแนวจับฉายครับ ถ่ายมีงานนู่นงานนี่แล้วก็ไลฟ์ บ้างวิดีโอบ้างไปเรื่อยนะฮะ ก็เป็นสาระความรู้และความสนุก ปะปนกันไปนะครับ อันนี้คือพาชมนะฮะพาชม มันเป็นการโชว์ปลาไงจังหวัดสิงห์บุรีมันเกี่ยวกับปลาไง เนี่ยอันนี้ปลากัด มีคนให้นั่งถ่ายรูป ปลาตองลาย ตรงนี้เป็นศาลากลางหลังใหม่ แน่ อ่ามาได้นะครับคุณเหนือชื่อคุณเหนือใช่ไหมครับ มาได้มาเที่ยวได้สิงห์บุรี อันนี้เขียนว่าได้รองชนะเลิศอันดับสองหุ่นปลาเสมือนจริง ปลาช่อนปลาช่อนนี่ ปีละครั้งจัดปีละสิบวัน ปีละครั้งอันนี้บ้านแป้งปลากัด ตอนนี้อบตบางกระบือ มีลูกควายทำควายสวยเลย ปลาตะพัดเขียว ปลาตะพัดเขียวผมก็เคยได้ยินนี่เนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เริ่มเก็บกันแล้วแหละ มีแค่สิบคืนตอนนี้พักนี้สิงห์บุรีจัดงานบ่อยตรงนี้ศาลากลางหลังใหม่หรือหลังเก่าก็จัดอีก จัดเรื่อยครับให้คนมาขายของกัน อบตอินบุรีนะฮะ อันนี้ปลาซิวหนูปลาซิวหนูนี่เขียนป้ายไว้ ง่ายสวยไหม สวยไหมนี่ ตรงนู้นเป็นบ้านลมใครมีลูกมีหลานก็ ชอบไป ปรากฏเหลืองอบตโพชัยนะครับ อบตโพชัยที่ผอ.ก๊อฟ ปล้นร้านทองโอโรล่า อโรล่าจังหวัดลพบุรี เป็นผอ.อยู่ในที่นี่แหละโพชัยเนี่ยเนี่ย แน่ บอกที่นี่อากาศเย็นไหม ไม่เท่าไหร่เลยตอนนี้สบายสบาย แต่เวลาขับมอเตอร์ไซค์ เย็นแน่นอน แต่อยู่กับที่ก็ไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่ครับ มันจะเย็นตอนขับมอเตอร์ไซค์ นี่ขับมอเตอร์ไซค์มา นี่ปลาหมอตาล นี่ปลาหมอตาล ก่อนบ้านผมก็มีอาชีพจับปลานะรุ่นปู่ย่าตายาย แต่ว่า รู้จักปลาไม่ค่อยหมดไม่ค่อยหมดหรอก มีทุกปีครับเนี่ยมีทุกปี อันนี้ขององค์การบริหารส่วนตำบลท่าข้าม รางวัลชมเชยหุ่นปลาเสมือนจริง ได้รางวัลห้าพันบาท อันนี้เทศบาลสิงห์บุรีเอง ปลาเสือต่อปลาเสือต่อ นี่เขาจะมีป้ายข้อมูลบอก นี่มีมอเตอร์ไซค์มาโชว์ด้วย ทำเป็นบ้านเลยทำดีแฮะ ลงทุนทำเป็นบ้านนะครับนี่ อันนี้ของส่วนตำบลประสุขอินบุรี ทำเป็นบ้านใครคืนนี้มีที่นอนขึ้นไปนอนได้เลยครับ มีนาฬิกามีบันไดขึ้น แม่ทำสวยแฮะ อ๋อที่จริงเคยไปแล้วแต่เดินยังไม่ทั่วอ๋อ นี่อยู่จังหวัดไหนครับเนี่ยอยู่จังหวัดอะไรอยู่ภาคเหนือเหรอ มันสวยตรงไฟนี่แหละผมว่า ประดับไฟสวย อบตชีน้ำลาย อันนี้ชีน้ำลาย เดี๋ยวเดือนกุมภาวันที่สองวันที่แปด อีกเดือนหนึ่ง ต้นนะครับ มาเที่ยวกันได้นะครับ สองถึงแปดกุม ใครอยู่ไกลก็เปิดรีสอร์ทนอนคืนละสามร้อยสี่ร้อยเท่านั้นเองครับสิงห์บุรีถูกไม่แพง นอนโรงแรมใหญ่แกรนดิโอยัง สี่ห้าร้อยเองครับที่นี่ ที่พัก ถูกครับของกินก็ถูก อะไรก็ถูกไปหมด มาเที่ยวกันได้ฮะ นี่เขาก็ลงทุนนะเนี่ยนะทำเอาขวดน้ำมาตัดแต่ง นี่ เก็บบรรยากาศของงานไว้ครับเดี๋ยวผ่านไปห้าร้อยปี เด็กคนรุ่นหลังก็ได้มาดูว่าห้าร้อยปีก่อนมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เหมือนเรา ไม่มีคนในยุคสมัยอยุธยาไลฟ์สดไว้ให้เราดูเนาะ อันเนี้ยตอนเนี้ยมันยังรู้สึกเฉยๆอยู่นะไลฟ์ตอนเนี้ยแล้วผ่านไปห้าร้อยปีแล้วมัน ไลฟ์นี้จะมีคุณค่านะครับเนี่ยห้า อันนี้ประดับไฟสวย แต่คำว่าไฟไอ้พวกไฟกระพริบเนี่ยจะกินไฟแต่อันนี้มันไม่กระพริบไง เดี๋ยวไปปิดไลฟ์ตรงนู้น นี่ของบางกระบือ ขอบคุณมากครับบอก สุขสันต์วันปีใหม่เช่นกันครับขอให้ร่ำรวยถูกรางวัลที่หนึ่ง ภายในปีนี้เช่นกันครับ อันนี้ตำบลโรงช้าง ปากัด อันนี้ก็ดูธรรมดาธรรมดานะครับ พรุ่งนี้พรุ่งนี้คนก็เริ่มไม่มาแล้วคืนสุดท้ายเลยก็เงียบแล้ว ทำไมมีงานใครมาอยู่งี้ไม่ได้แล้วผีหลอกแน่นะมืดตื้อ หมอสี เดี๋ยวเราจะมาปิดไลฟ์ตรงป่าตัวแรกครับ นี่ตัวแรกเนี่ย เราจะปิดไลฟ์กันตรงนี้นะครับ ตอนนี้ปลาตะพัดเขียวนะฮะ ของอบตวิหารขาวครับ เราจะมาปิดไลฟ์กันตรงนี้นะฮะ โอ้ช่วงปีใหม่มีแต่คนจุดพลุแถวบ้านตกใจหมด ผมจะไปก่อน